สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงการงานการเงินโชคลาภนะคะ ความรักและก็สุขภาพนะคะ ครบทุกเรื่องนะสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราดูกันเป็นแนวทาง ชาวราศีสิงห์คือคนที่เกิดระหว่างที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะคะ มา เราจะเริ่มที่ การงานกันก่อนนะคะ ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ เพราะว่ามันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้ว แม่หมอจะพูดถึงการงานกันก่อน อุ้ย กันยายนนะคะดีเลยค่ะนะหก เอ่อ หกไม้นะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรก บ่งบอกถึงความสำเร็จนะคะ บ่งบอกถึงสิ่งที่เราทุ่มเทมานาน ก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์แล้วนะ จะมีผลของงานมาให้เห็นความสำเร็จนี่เกินครึ่งทางแล้วนะ ชื่นชมยินดีกันนะคะนะเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนทุกคนก็ยินดีพออกพอใจ คุณเองก็สบายใจแล้วนะคะ เรียกว่าหายเหนื่อยกันในระดับหนึ่ง ความสำเร็จสมหวังนาน มีสามถ้วยด้วยนะคะ ความสบายใจ ทำงานก็ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ ไปติดต่องานติดต่อประสานงานนะคะ ขอความช่วยเหลืออะไรจากใครคุณจะได้รับความช่วยเหลือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันออกไปในแนวทิศทางที่แบบราบรื่นดีมากอุ้ยยังดีต่อเนื่องค่ะนะ มีราชาเหรียญนะคะ ราชาเหรียญบ่งบอกถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุน ตัวคุณเองถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ เป็นพ่อค้าทำธุรกิจต่างๆนะคะ ยอดขายเนี่ยปังมากนะ แล้วก็งานสำเร็จตามที่คุณต้องการ คุณสามารถจัดการทุกอย่างได้ดีเป๊ะๆคนที่ทำงานประจำนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ เห็นถึงความสามารถของคุณนะคะ บางท่านที่รอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสนะคะ ช่วงกลางเดือนกันยายนจะมีข่าวดีๆเรื่องงานเข้ามาค่ะ ในเรื่องของความสำเร็จผู้ใหญ่ผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จ มี The Star ด้วยอ่ะดีเลยนะคะนะอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีข่าวดีเรื่องของการงานต่อเนื่องอยู่ คุณเองคุณอาจจะไม่ได้หยุดนิ่งนะคะ มันเหมือนกับว่าพอเราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเราเริ่มวางแผนการใหม่ละเออฉันจะทำอันนี้เพิ่มขึ้นหรือทำจะทำอันนี้เดียมดีไหมอะไรประมาณนี้เป็นเรื่องของการวางแผนงานมีแต่เรื่องดีๆข่าวดีๆเข้ามานะคะ มีสองดาบนะคะสองดาบขึ้นมาให้ระมัดระวังว่ามันอาจจะมีปัญหาจุกจิกเล็กน้อย ปัญหาในเรื่องของการติดต่อสื่อสารขอให้เผื่อเอาไว้นะคะ เผื่อเอาไว้ถ้าสมมติว่าคุณทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ คุณต้องมีแผนสำรองเอาไว้เผื่อระบบอินเทอร์เน็ตขัดข้องหรือเผื่ออะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือข้อมูลหายข้อมูลมีปัญหา หรือท่านที่ไม่ได้เกี่ยวกับออนไลน์อะไรก็ให้ดูในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ จะมีเรื่องเอกสารที่บางทีมันอาจจะเอกสารไม่ครบถ้วนเอกสารผิดพลาดนะให้เน้นที่ใช้ความละเอียดรอบคอบให้สูงมากขึ้นนะแต่มันเป็นแค่ปัญหาจุกจิกที่บางทีเราหลงลืมนะหรือบางทีถ้าต้องทำงานติดต่อประสานงานกับคนอื่นก็เน้นในเรื่องของความชัดเจนนะคะการสื่อสารที่ชัดเจน ไม่เหนื่อยนะกันยายนไม่เหนื่อยเลยทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะไปได้แบบราบรื่นคุณไม่ต้องลุยงานมากทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่แบบ มันลงตัวน่ะนะคะ มันลงตัว เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์งานคุณนะ ตามต้องการเลยนะคะ เรียกได้ว่าได้ตามสั่งค่ะในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ระมัดระวังแค่ที่บอกนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะ งานดีไปแล้วนะ เงินสิบถ้วยนะคะ ถึงจะไม่ใช่ไพ่เงิน ไม่ใช่ไพ่เหรียญ แต่สิบถ้วยบ่งบอกถึงความสบายค่ะ ความสบายใจ มีความสุข มีความสุข การเงินน่าจะมีสำหรับพอเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงครอบครัวได้ด้วย แล้วก็บ่งบอกว่าค่าใช้จ่ายคุณก็ส่วนใหญ่ก็จ่ายในครอบครัวนะคะ ดูแลครอบครัวนะคะ พ่อแม่ลูกหลานบริวารนะ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างออกแนวแบบมั่นคง มีความสุขนะคะ สบายใจ โอ้ยยังมี The World ขึ้นมาอีก เงินดีมากนะคะ มันจะมีโอกาสในการทำเงินใหม่ๆเข้ามาด้วยนะนะคะ แล้วก็ถ้าคุณทุ่มเททำงานมาเงินมันก็จะมาแล้วด้วย มันจะมีข่าวดีเรื่องเงินอะไรก็ตามแต่นะคะ มันเหมือนกับว่ามันมีแนวโน้มว่าคุณจะมีช่องทางในการทำเงินยิ่งคนที่ เอ่อ ค้าขายออนไลน์ หรือค้าขายเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาตินะคะ เงินจะเข้ามาเยอะจากทางนั้น คนที่ยังไม่ทำออนไลน์ ถ้าคุณวางแผนทำออนไลน์นะ ทำเลยนะ <laughs> ได้เงินนะคะ เออ มีสี่ดาบด้วยนะคะ บางทีข่าวดีมาก่อน แต่เงินจะมาช้า เพราะฉะนั้นวางแผนการเงินดีๆ แต่จะว่าไปนะ The World เนี่ย คือมันไพ่เงินมันคล่องตัวก็จริง แต่ว่าค่าใช้จ่ายคุณจะสูงมากด้วย สูงเกี่ยวกับอะไร ก็ซื้อของอะสินะ แล้วของราคาสูงด้วยนะ ซื้อคอมชุดใหม่ เงินมันเข้ามาเยอะไง ซื้อคอมชุดใหม่ โน้ตบุ๊กใหม่ พอโทรศัพท์ใหม่ อุ๊ย อะไรพวกเนี้ย จ่ายเป็นก้อน จ่ายเป็นก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะ เอ่อ อย่าประมาทนะคะ มันมีสี่ดาบขึ้นมาด้วย บ่งบอกถึงสภาวะที่บางทีมันจะมีสภาวะที่บางช่วงเงินจะนิ่ง <laughs> เรา เราเหมือนกับว่า เอ่อ พอช่วงต้นเดือนสะพัดนะ พอกลางเดือน เฮ้ย ทำไมเริ่มนิ่งๆนะคะ อันนี้ต้องวางแผนเผื่อด้วย นะคะ หลังกลางเดือนมานะ มี The Moon ด้วยนะคะ เอ่อ ที่ต้องระมัดระวังคือสี่ดาบกับ The Moon ค่ะนะ หลายสิ่งหลายอย่างบางทีอาจจะมี เอ่อ ปัญหาความล่าช้าทำให้คุณเครียด คุณคิดมาก คุณกังวล เพราะฉะนั้นถ้าเราวางแผนให้รัดกุมนะ ไอ้ของชิ้นใหญ่ๆที่คุณจะซื้อนะคะ ของชิ้นใหญ่ๆที่จะซื้อนะ อากาศจะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่ คอมชุดใหม่อะไรแบบเนี้ยนะ เพราะเงินเข้ามาเยอะ <laughs> จะ จะเปลี่ยน เรา เราคิดให้ดีก่อนดีไหมนะคะ เอ๊ะ เรา เราอาจจะชะลอไปก่อนนะคะ ชะลอไปก่อน เก็บไอ้เงินก้อนนั้นไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยว่ากันในเดือนต่อไปดีไหมนะ เพราะว่าพอบางทีพอมีเรื่องของความล่าช้านะ อยู่ดีๆยอดขายก็นิ่งลงช่วงกลางเดือน มันจะทำให้คุณกังวลใจนะ จะทำให้กังวลใจ เพราะเราเพิ่งซื้อของไปนะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ ใจร่มๆนะ วางแผนการเงินรัดกุม แต่ทีนี้บางท่านบอกว่ามันจะเดือดร้อนไหมอ่ะ ไม่เดือดร้อน มันมี The Lover ขึ้นมาด้วย นะคะ ไม่เดือดร้อนเลย คุณสมมุติว่ามันมีปัญหาหยุดชะงัก มันมีปัญหาว่าเอออาจจะเอ๊ะเอ๊ะเงินมาช้าเนี่ยจะหมุนได้ไหมนะคะ The Lover มีคนคอยช่วยอยู่ค่ะ นะคนคอยช่วยอาจจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนหรือเป็นคนในครอบครัวคุณนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าตัวคุณเองมีแต่คนเอ็นดู มีคนคอย support ช่วยเหลือสนับสนุนให้คำแนะนำดีๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่โดดเดี่ยวเรื่องการเงินนะคะ การงานก็ไม่โดดเดี่ยว นะรู้สึกว่าดวงดีนะสำหรับชาวราศีสิงห์เพียงแต่ว่าอย่างเรื่องเงินมันก็จะมีไม่สบายใจบ้างอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ถ้าเราวางแผนรัดกุมมีแผนสำรองเอาไว้แล้วก็หักห้ามใจอย่าซื้อของชิ้นใหญ่ นะคะ <laughs> อย่าซื้ออย่าซื้อของที่มันราคาสูง ทุกอย่างมันก็มันก็โอเคนะคะ ก็น่าจะสามารถที่จะเอาตัวรอดไปได้ ทีนี้มาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้าง โชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคอาจจะไม่โดดเด่นนะคะ แต่ทีเนี้ยมันมี The World ขึ้นมานะ The World สำหรับคนที่ ขอใช้คำว่า ดวงดีทำบุญมาเยอะ มีบุญเก่าหนุนนำนะคะ บุญเก่าหนุนนำคือต้องบอกว่าทั้งบุญไทยแบบว่าเออกุศลที่สร้างมาในอดีตชาติ แล้วก็ปัจจุบันชาติด้วยนะคะนะถ้าสมมติว่าเออคนที่ทำบุญมาเยอะๆนะมีนะ โอกาสที่จะมีเกณฑ์แบบถูกหวยรวยเบอร์ก็มีอยู่นะคะ แต่ส่วนคนที่ทำบุญตามปกติ แล้วก็ดวงเราเรารู้สึกว่าเออมันก็ไม่ค่อยมีดวงโชคลาภเท่าไหร่ อันนี้ก็ผ่านไปนะคะลุ้นพอสนุกสนุก แต่ว่าบางท่านที่แบบว่าเออมันก็ถูกบ่อยๆอยู่นะ แล้วเราก็ทำบุญสม่ำเสมอมาก เรามุ่งมั่นตั้งใจนะคะ คิดว่าเรามีบุญเก่าหนุนนำแน่นอน ก็มีโอกาสที่จะเฮงๆเหมือนกันนะคะ ทีนี้การเสริมดวงโชคลาภนะคะ ต้องบอกว่า โชคลาภมาจากการเดินทางนะคะ การเสี่ยงโชคเนาะ โชคลาภมาจากการเดินทางยิ่งเดินทางไกลก็ยิ่งจะเสริมส่งเสริมดวงโชคลาภ เพราะฉะนั้นนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ซื้อจากทางไกลนะ ช่วงเดินทาง อันนี้เราดูคลิปล่วงหน้าเนาะ เอาโอเคละอ่ะคุณช่วงคุณเดินทางไปทำงานไปเที่ยวหรือไปติดต่องานที่ไกลหน่อย ต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าได้ไปอ่ะนะคะ ไม่งั้นก็อาจต่างจังหวัดทั่วไป นะ ถือว่าเราซื้อแบบประมาณนั้นเนี่ยได้ ในขณะเดียวกันนะคะ อาจจะอาศัยดวงของคนรักนะคะ ดวงญาติ ดวงเอ่อดวงแฟนดวงคนในครอบครัว ครอบครัวก็ให้โชคให้ลาภนะคะ คนรักให้โชคให้ลาภ ถ้าเรารู้สึกว่าในครอบครัวเราเออมีคนที่ถูกหวยอยู่บ่อยๆ ถูกเอ่อถูกลอตเตอรี่บ่อยๆนะคะ แฟนเราก็ถูกบ่อยกว่าเรา แฟนเราดวงดีกว่าเรา แล้วก็ใส่ดวงแฟนนะ หรือดวงเพื่อนประมาณนี้ได้ทั้งนั้นนะคะ ก็ลองพิจารณาดูตามที่เราเอ่อ ตามที่แม่หมอพูดเมื่อกี้เนาะ ก็เป็นว่าขอให้กำลังใจชาวราศีสิงห์เนาะ มันก็ดีทุกอย่างอยู่นะ เอาล่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของเรื่องของความรักกัน ขอเริ่มที่คนโสดก่อนก็แล้วกันนะคะ คนโสดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ อาจจะมีโอกาสใหม่ๆ มันจะมีโอกาสที่คุณจะเจอคนสายงานเดียวกันมาจีบนะ สายงานเดียวกันมาจีบ อาจจะเป็นคนในกลุ่มเพื่อน ในแก๊งเดียวกันนั่นแหละนะคะ ที่ทำงานร่วมกัน โอ้ ไพ่งานออกมาชัดเจนนะคะ บางทีอาจจะเป็นเพื่อนแนะนำ หรือบางทีก็ในกลุ่มเดียวกันนั่นแหละนะคะ เป็นคนที่อาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะ เออ อาจจะไม่ใช่เคสใหม่คนใหม่ประสานงานกันอยู่นั่นแหละนะคะ ประสานงานกันอยู่นั่นแหละ หรือบางทีอาจจะเป็นบางคนก็ เอ่อ บอส นะ หัวหน้านะ มีเล็งๆกันไว้อยู่นะ ก็มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะได้มีการเริ่มต้นพูดคุยนะ ถามว่าแล้วพัฒนาไหม ไม่หมอว่ามันจะพัฒนาช้า อาจจะเพราะต่างคนต่างแบบว่า เอ่อ ก็ดูท่าทีกันไป อาจจะเพราะงานเยอะ งานเหนื่อย เวลาที่จะพูดคุยกัน เวลาจะจีบมันก็น้อย ไอ้กิจกรรมที่ทำร่วมกันที่เจอกันมันก็คือในเรื่องงานนะคะ <laughs> มัน มันก็เลยกลายเป็นมันมีความเป็นเพื่อน มันเป็นอะไรที่ในทิศทางนั้นมากกว่า ในขณะเดียวกันหลายๆท่านนะคะ เอ่อ คนโสดหลายๆท่านก็ไม่ได้สนใจมากกว่าความเป็นเพื่อนร่วมงาน ชีวิตคืองานอย่างเดียวเลย ไพ่ทั้งห้าใบขึ้นมาชีวิตคืองานคือการทำงานแล้วก็ไม่สนใจเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าเราปล่อยผ่านดีกว่าเนาะคนโสดราศีสิงห์ เอาเป็นว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดแล้วก็ทำงานของเราไปมุ่งมั่นไปในทิศทางนั้น เพราะว่าต่อให้แบบว่ามีคนที่ทำงานมาคุยแล้วคุณรู้สึกว่าคุณชอบ คุณก็ยังไม่พัฒนานะ คุณก็จะยังไม่พัฒนาเพราะอะไร เพราะคุณยังไม่ให้ความสำคัญกับมัน คุณรู้สึกว่างาน ความมั่นคง ความสำเร็จ มันสำคัญมากกว่าความรักในช่วงเดือนกันยายนค่ะ เอาล่ะ ต่อไปเรามาดู ในส่วนของคนที่ มีแฟน มีคนคบ มีคนคุยนะคะ ขอเริ่มที่ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ยังรักกันดีอยู่แล้วเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรค่ะ ที่ทะเลาะเบาะเอ่อที่ที่ดีกันอยู่แล้วนะคะ รักกันดีกันยายนเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเรื่องอะไร การพูดคุย การสื่อสาร มันจะมีปัญหาจุกจิกแบบปัญหาลิ้นกับฟันนะคะ เราพูดแบบนี้แฟนเข้าใจอีกแบบนึงนะ แฟนมีบ่นเล็กน้อย แล้วคุณไปเข้าใจแบบอีกแบบนึงนะคะ สื่อสารมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารกัน หรือบางทีอาจจะใครบางคนงานเยอะงานหนักแล้วก็ไม่ค่อยสนใจคุยกันน้อย สื่อสารกันน้อยนะคะ คุยน้อยสื่อสารน้อยอาจจะมีเรื่องงอนมีแบบว่าเออไม่สนใจกันบ้างนะ มันมีปัญหาจุกจิกที่อาจจะมีทะเลาะบ้าง แต่ว่าแป๊บ แป๊บเดียว บางทีพอมีปัญหามีปากเสียงกันงอนกันเล็กน้อย ห่างกันไปแล้วเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกัน ไม่ข้ามเดือนแน่นอนค่ะ เพราะมันมีทั้ง The Lover ที่บ่งบอกถึงว่าคุณสองคนยังรักกัน ยังมีแรงดึงดูด มันอาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ว่าด้วยความรักที่มีนะคะ มันก็จะวนเวียนกลับมาพูดคุยมาปรับความเข้าใจ แต่เพียงแต่ว่าที่อยากที่จะแนะนำนะคะ คือบางทีในเรื่องความรักของคุณสองคน มันควรจะมีระยะห่างบ้างเล็กน้อยในเดือนกันยายน ให้เรามีเวลาส่วนตัวของเรานะคะ แฟนเรามีเวลาส่วนตัวของเขา ตัวไม่ต้องติดกัน ถ้าเราพยายามเข้าอกเข้าใจในจุดนี้ว่าอ่าโอเคละในความสัมพันธ์มันควรจะมีบางช่วงที่มีระยะห่าง โดยที่ว่าไม่ต้องไปจู้จี้จุกจิกกับเรื่องบางเรื่องบ้าง คุณก็จะไม่ทะเลาะเพราะเราเข้าใจและเรารู้ว่าอ๋ออ๋อบางทีเขาก็เขาก็มีเวลาส่วนตัวของเขา เขาก็เลยไม่ได้มาตอบไม่ไม่ได้อ่านไลน์ไม่ได้ตอบไม่ได้อะไรอะไรประมาณนี้เราก็ไม่ต้องไปจู้จี้จุกจิกไม่ต้องไปคิดมากนะคะ ปล่อยวางเรื่องบางเรื่องที่มันไม่ไม่ไม่ควรจะเป็นเรื่อง เราก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องทำให้มันเป็นเรื่องนะคะ มีระยะห่างบ้าง มีช่วงเวลาที่ต่างคนต่างจะมีเวลาส่วนตัวแล้วทุกอย่างมันจะไปได้ดีนะคะ แป๊บๆอ่ะเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีปัญหาถือว่าดีมากเลยนะคะ เรื่องความรัก คือลิ้นกับฟันน่ะ แต่ถ้าเราคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกมันจะ <laughs> ลิ้นกับฟันมันจะขบกันมั่ง เราก็ไม่ถือเป็นปัญหามันก็จะไม่เกิดปัญหานะคะ ทีนี้มาดู <coughs> ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่มีปัญหากันมาก่อนนะคะ ทะเลาะกันอยู่อะเนาะ มาดูว่าสิงหาคมจะเป็นอย่างไรค่ะ แม่หมอว่ามีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่ว่าบางทีเราต้องลดความหงุดหงิด ลดการพยายามกดดันซึ่งกันและกันลง อ่อนหวานให้มากขึ้น พยายามทำความ เอ่อ มีความเขาเรียกว่าอะไร นุ่มนวลมากขึ้น เลยก็จะมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจนะคะ บางทีแฟนเราเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรที่มันถูกใจเราทุกอย่าง แต่ตัวเราเองการที่เราจะไปพูดคุยเพื่อที่จะปรับความเข้าใจ เราต้องอ่อนลง เราต้อง เอ่อไม่กดดันนะคะ การไปพูดคุยกันต้องพูดคุยโดยไม่กดดันค่ะ ยังไม่ถึงขั้นจะต้องเลิกรานะคะ ต่อให้มีปัญหาอะไรก็ตามแต่นะคะ มีโอกาสได้พูดคุยได้ปรับความเข้าใจ ยังสามารถประคองความสัมพันธ์ไปได้ แต่นี้ถามว่าแล้วเราจะมีความสุขมากขึ้นไหม กลับมาดีเหมือนเดิมหรือเปล่า อาจจะไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะคะ เพราะอะไร มันไม่มีไพ่ที่บ่งบอกถึงความสุขความสบายใจขึ้นมา แต่มันบอกถึงไพ่ถึงบ่งบอกถึงโอกาสในการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ โอกาสที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันยังอยู่ที่เดิม มันยังมั่นคง มันยังสามารถที่จะไปต่อได้ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ภายในเดือนนี้ มันยังมีหลายสิ่งหลายอย่าง บางทีเราอ่อนลงและเราพยายามที่จะปรับความเข้าใจกับแฟน แฟนอาจจะ แฟนเราอาจจะยังนิ่ง ยังมีงอน ยังมีไม่พอใจนะคะ มันยังมีอารมณ์แบบประมาณนี้อยู่ มันก็เลยอาจจะทำให้เหมือนกับ เอ่อ ยัง ยังยากที่เราจะเห็นความคืบหน้าในช่วงเดือนกันยายน แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณยังสามารถประคับประคองได้ มันยังมีโอกาสในเดือนต่อๆไปที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ เราเน้นที่ว่าบางทีการเป็นผู้ให้อาจอาจอาจจะมีความสุขมากกว่าการเป็นผู้รับก็ได้ คือตอนนี้มันมีความลังเลใจในความสัมพันธ์นะตอนสมมุติว่าคุณเป็นคนที่มั่นใจ แต่แฟนคุณอาจจะลังเลใจว่าเอ๊ะเขาจะสานต่อกับเราดีไหมนะเขายังรักเราเหมือนเดิมหรือเปล่า ตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันมีความไม่สมดุลบางอย่าง มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้น เราอาจจะรักเขามากกว่าที่เขารักเรา หรือบางทีเราดูแลเขามากเขาดูแลเราน้อยนะคะ หรือบางทีเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราเราดูแลเขาไม่มาก เราไม่เราเติมเต็มเขาไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้เขาแบบว่าเริ่มลังเลใจหรือเปล่า คุณต้องคิดคุณต้องพิจารณาตรงนี้ แล้วก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสมดุล มีการให้การรับที่โอเค เพิ่มความมั่นอกมั่นใจให้เขามากขึ้นว่า ฉันนี่แหละคือคนที่ใช่สำหรับเธอ เธอไม่ต้องไปหาทางอื่น ไม่ต้องคิดไม่ต้องลังเลใจนะคะ อยากให้เราทำอะไรเราทำได้นู่นนี่นั่นคุณก็ต้องพยายามสื่อให้เขารู้นะคะว่า ว่าเราสามารถที่จะมาประคับประคองทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวกว่าเดิมได้นะคะ อันนี้ลองดูอาจจะต้องมีการพูดคุยกันบ้าง แล้วก็พยายามสื่อให้เขาเห็นว่าทุกอย่างมันไปต่อได้นะคะ เพราะว่าเขากำลังลังเลใจ อันนี้ก็ขอถือว่าเป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ โอกาสหน้ามาเช็คดวงกันใหม่นะคะ อุ้ยขออภัย <laughs> เรื่องของสุขภาพเอ้ยอย่าเพิ่งปิดนะคะ อย่าเพิ่งปิด แม่หมอลืมสุขภาพ สุขภาพชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ อุ้ยดี มีไพ่พระนะคะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ไม่ต้องกลัวโควิดนะคะ กันยายนรอดปลอดภัยนะคะทำยังไงก็ดีทำยังไงก็ปลอดภัย ส่วนคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะคะ ที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ จะหายในเดือนกันยายนนี้แหละ จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะ โอ้ยดีมากเลยนะคะ สุขภาพชาวราศีสิงห์ยินดีด้วยค่ะ นะเอาล่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบนะคะ โอกาสหน้ามาเช็คดวงกันใหม่ค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ